ในทุกๆปี เราจะได้เห็นการจัดอันดับบุคคลที่รวยที่สุดในโลก ตามการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes ซึ่งในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา Forbes จัดให้บิล เกตส์ เจ้าของบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ของโลกวัย หกสิบเอ็ด ปี ครองอันดับหนึ่ง ที่มีทรัพย์สินทั้งหมด แปดหมื่นสองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองจุดแปดแปด ล้านล้านบาท ซึ่งบิล เกตส์ เป็นเจ้าของตำแหน่งบุคคลที่รวยที่สุดในโลก สิบเจ็ด ปี จากการจัดอันดับ ยี่สิบสอง ปีหลังสุด ในวันนี้เรามี สิบ บุคคลที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกมาฝากกันครับ ขอบอกเลยว่า บิล เกตส์ คาร์ลอส สลิม หรือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ต้องยอมชิดซ้าย เพราะทรัพย์สินของพวกเขาเทียบไม่ติดเลยจริงๆ น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ เราไปติดตามดูกันเลยดีกว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่า ในที่นี้ไม่ได้ใช้เงินตราเป็นมาตรฐานตัววัดความมั่งคั่ง แต่ใช้ราคาปัจจุบันของทรัพย์สินมีค่า เช่น ทองคำ เป็นตัววัดแทน และมูลค่าที่แสดงในรายการนี้ อยู่ในรูปของเงินเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแปลงเป็นเงินไทยเรียบร้อยแล้วครับ อันดับที่สิบ คอร์เนเลียส แวนเดอร์บิล ทรัพย์สินรวม ห้าจุดสี่แปด ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ธุรกิจขนส่งและรางรถไฟ คอร์เนเลียส แวนเดอร์บิล เกิดที่นิวยอร์ก สหรัฐ ลาออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุได้ สิบเอ็ด ปี มาเริ่มกิจการเรือข้ามฟากที่อ่าวนิวยอร์ก ตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ด้วยเงินทุนตั้งต้นราวๆ สามพัน บาท ที่ขอยืมมาจากผู้เป็นแม่ กิจการของเขาก็เจริญเติบโตเรื่อยมา จนสามารถพัฒนาไปมีเรือไอน้ำ และกลายเป็นธุรกิจขนส่งทางเรือ เหลือเงินไปลงทุนทำรางรถไฟที่ยิ่งทำเงินให้เขาได้มากขึ้นไปอีก คอร์เนเลียส แวนเดอร์บิล เริ่มต้นกิจการรถไฟ ด้วยการลงทุนซื้อหุ้นรางรถไฟ ข้ามตอนตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกาและแคนาดา จนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาก็เสียชีวิตลงด้วยวัย แปดสิบสอง ปี ทิ้งมรดกก้อนมหึมา รวมทั้งมหาลัยที่ตั้งชื่อตามชื่อของเขา หลงเหลือทายาทที่ยังคงสืบทอดเชื้อสายของเขาอยู่ จนถึงปัจจุบันคือ แอนเดอร์สัน คูเปอร์ พิธีกรรายการทีวีของสหรัฐนั่นเอง อันดับที่เก้า เฮนรี่ ฟอร์ด ทรัพย์สินรวม ห้าจุดแปดเก้า ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ธุรกิจยานยนต์ เฮนรี่ ฟอร์ด บิดาผู้ให้กำเนิดยี่ห้อรถยนต์ชื่อดัง แม้เขาจะไม่ได้เป็นผู้ผลิตรถยนต์รายแรกของโลก แต่เขาก็เป็นบุคคลที่ทำให้รถยนต์กลายเป็นสินค้าสำหรับผู้บริโภคโดยทั่วไปได้ ฟอร์ดเริ่มต้นกิจการรถยนต์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม และส่งต่ออำนาจการบริหารและประสบความสำเร็จให้ทายาทในตระกูลเรื่อยมา ปัจจุบัน วิลเลียม เค ฟอร์ด จูเนียร์ เหลนของเฮนรี่ก็รับหน้าที่เป็นประธานของบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ อันดับที่แปด มูฮัมหมัด กัดดาฟี ทรัพย์สินมูลค่ารวม ห้าจุดเก้าสอง ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันสิบเอ็ด ธุรกิจค้าขายน้ำมัน ชายผู้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติ ทั้งในตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ก็ยังคงครองสถิติความร่ำรวยอยู่จนถึงทุกวันนี้ มูฮัมหมัด กัดดาฟี ผู้นำเผด็จการของประเทศลิเบียตลอดสี่ทศวรรษ ใช้อำนาจของเขาควบคุมแหล่งน้ำมันที่มีอยู่มากมายในประเทศตัวเอง มีข่าวว่า มูฮัมหมัด กัดดาฟี สามารถใช้เงินได้ตามอำเภอใจ โดยเขาได้เอามันไปลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์และธุรกิจต่างๆทั่วโลก ตลอดจนวินาทีที่เขาถูกจับและสังหาร มูฮัมหมัด กัดดาฟี ก็เป็นบุคคลร่ำรวยที่สุดในโลก อันดับที่เจ็ด พระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ทรัพย์สินรวม หกจุดแปด ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ราชวงศ์กษัตริย์ พระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษ ผู้ทรงสืบเชื้อสายจากชาวไวกิ้ง เป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้พิชิตแผ่นดินอังกฤษ ในสมัยปีคศ หนึ่งพันหกสิบหก ในฐานะดยุคแห่งนอร์มังดี พระเจ้าวิลเลียม นำกองทัพชาวนอร์มัน และทหารฝรั่งเศส เข้าโจมตีอังกฤษ สิบสัปดาห์ต่อมา พระองค์ก็ทรงได้รับชัยชนะ และสถาปนาพระองค์เองขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งอังกฤษ นำไปสู่พระราชอำนาจและทรัพย์สินมูลค่ามหาศาล อันดับที่หก ออสมัน อาลี คาน ทรัพย์สินรวมมูลค่า หกจุดแปดหนึ่ง ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ราชวงศ์กษัตริย์ ออสมัน อาลี คาน นิซาม หรือผู้ปกครอง แห่งรัฐไฮเดราบาดพระองค์สุดท้าย ก่อนถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอินเดีย มีรายงานว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าของรถหรูยี่ห้อโรลส์รอยซ์ถึงกว่า ห้าสิบ คัน ทรงใช้เพชรจาคอบ โคตรเพชรก้อนโตอันดับที่เจ็ดของโลก เป็นที่ทับกระดาษ ครองสถิติบุคคลผู้มั่งคั่งที่สุดในโลก จนกระทั่งราชวงศ์ของพระองค์ถูกโค่นอำนาจลงจากการรุกรานของกรุงไฮเดราบาดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังจากนั้น ยี่สิบ ปี พระองค์ก็เสด็จสวรรคต อันดับที่ห้า ซานิโคลายที่สองแห่งรัสเซีย ทรัพย์สินรวมมูลค่า แปดจุดแปด ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ราชวงศ์กษัตริย์ ซานิโคลายที่สอง จักรพรรดิองค์สุดท้ายของรัสเซีย ผู้มักถูกมองว่านำพาประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ ให้ตกลงสู่ความล่มจมทางเศรษฐกิจและอำนาจทางการทหาร พระองค์ถูกบังคับให้สละราชสมบัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด โดยหวังว่าจะลี้ภัยในประเทศอังกฤษ แต่ก็ถูกปฏิเสธ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด พระเจ้าซาโคนิรายที่สอง กับราชวงศ์ของพระองค์ก็ถูกคณะปฏิวัติบอลเชวิกปลงพระชนม์ในที่สุด อันดับที่สี่ แอนดรูว์ คาร์เนกี ทรัพย์สินรวม เก้าจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า อุตสาหกรรมเหล็ก แอนดรูว์ คาร์เนกี หนึ่งในผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่ประสบความสำเร็จที่สุดของสหรัฐ อันที่จริงเขาเป็นชาวสกอตแลนด์ เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า และย้ายมาแผ่นดินอเมริกาเพื่อทำงานเป็นคนงานโรงเหล็ก พอปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เขาก็เปิดบริษัท Carnegie Steel Company ที่พิตต์สเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย ที่เติบโตขยายกิจการเรื่อยมา จนกระทั่งขายกิจการไปรวมกับบริษัทเหล็กยักษ์ใหญ่ ยู เอส Steel เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ที่ยังคงดำเนินกิจการอยู่จนถึงทุกวันนี้ คาร์เนกีกลายเป็นนักสังคมสงเคราะห์ผู้ใจบุญ บริจาคทรัพย์สินให้โรงเรียน ห้องสมุด มหาวิทยาลัยต่างๆมากมาย จนกระทั่งเสียชีวิตลงด้วยวัย แปดสิบสาม ปี อันดับที่สาม จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ ทรัพย์สินมูลค่ารวม สิบ ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ธุรกิจน้ำมัน จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ นักธุรกิจผู้กำเนิดยุคแห่งความมั่งคั่งครั้งใหม่ในประวัติศาสตร์ของชาติสหรัฐ เขาเกือบจะครอบครองธุรกิจน้ำมันทั้งหมดในช่วงยุคศตวรรษที่ สิบเก้า ก่อตั้งกิจการน้ำมัน Standard Oil ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ในช่วงเวลาที่ทั้งโลกกำลังต้องการพลังงานจากน้ำมัน เขารวยจนขนาดสามารถทิ้งกิจการลาออกไปใช้ชีวิตตลอด สี่สิบ ปีที่เหลือในชีวิตแบบสบายๆ แถมยังบริจาคทรัพย์สินจำนวนมากมหาศาลให้โรงเรียน สนับสนุนงานวิจัยทางการแพทย์ รวมทั้งมหาลัยชิคาโกด้วย อันดับที่สอง ตระกูลรอธไชลด์ ทรัพย์สินรวม สิบจุดสาม ล้านล้านบาท ธุรกิจธนาคาร รอธไชลด์ เป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก โดยอาณาจักรการธนาคารของตระกูลที่มีมูลค่ารวมสูงสุดถึง สิบจุดสาม ล้านล้านบาท แม้ปัจจุบันจะมีเชื้อสายของผู้ที่มั่งคั่งติดอันดับคนอื่นๆ แต่รอธไชลด์ก็ยังคงครองสถานะตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไว้อย่างมั่นคง โดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ว่ากันว่าปริมาณทรัพย์สินของตระกูลนี้ มีมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทั้งโลก ครอบครัวชาวเยอรมันยิวตระกูลนี้ก่อตั้งธุรกิจธนาคารและการเงินในทวีปยุโรปมาตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด และครองความยิ่งใหญ่มาจนถึงปัจจุบัน คาดกันว่าทรัพย์สินของพวกเขาในรูปแบบต่างๆ มีมูลค่ารวมกันสูงเกินกว่า ยี่สิบเก้า ล้านล้านบาทเข้าไปแล้ว อันดับที่หนึ่ง แมนซา มูซา ทรัพย์สินรวม สิบเอ็ดจุดแปด ล้านล้านบาท ยุคปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ราชวงศ์กษัตริย์ สุดยอดบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ลาจากโลกนี้ไปแล้วตั้งแต่เมื่อ เจ็ดร้อย ปีก่อน และคุณก็อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้ แต่ไม่เคยมีมนุษย์คนไหนที่สามารถครอบครองความยิ่งใหญ่มั่งคั่งได้มากเท่านี้มาก่อน แมนซา มูซา กษัตริย์แห่งจักรวรรดิมาลี เคยทำได้ แมนซา มูซา เป็นที่รู้จักกันในฐานะกษัตริย์ของเหล่ากษัตริย์ ผู้ปกครองดินแดนส่วนที่ปัจจุบันคือประเทศกานาและมาลี ความร่ำรวยของพระองค์ มาจากความมั่งคั่งทางแร่ของทองคำและเกลือที่ค้าขายไปไกลกว่าครึ่งโลก ณ ตอนนั้น มหาสุเหร่าที่กษัตริย์แมนซามูซาสร้างยังคงตั้งตระหง่านอยู่จนถึงปัจจุบัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ สิบ บุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก จะเห็นได้ว่ามีราชวงศ์กษัตริย์ติดมาเยอะทีเดียว ซึ่งปัจจุบันนิตยสาร Forbes มีนโยบายไม่รวมประมุขของรัฐไว้ในการจัดอันดับแล้วครับ ทำให้เหลือแต่สามัญชนคนธรรมดาที่ติดอันดับกันอยู่ เรียกได้ว่าทรัพย์สินมหาศาลจริงๆ ใช้กันอย่างไรก็ไม่หมดละครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ